คฤหาสน์ย่าอุไรวรรณเคยอยู่ห้องแถวตอนนี้รวยหมื่นล้าน จากพับกล่องกลายเป็นหมื่นล้านคฤหาสน์ย่าอุไรวรรณแม่สามีชมพู่อารยาจากเคยอยู่ห้องแถวสำหรับคุณแม่อุไรวรรณหรือพี่อูได้รับรางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2560 สาขาแม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม ปัจจุบันอายุ 69 ปีมีลูกชายลูกสาวรวมกัน 4 คน เธอบอกว่าภาคภูมิใจกับรางวัลเกียรติยศนี้มาก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งในชีวิต ที่ผ่านมาเราทำหน้าที่ทั้งลูกแม่นายจ้างและพลเมืองทำทุกอย่างโดยไม่ได้หวังสิบตอบแทน ชอบปิดทองหลังพระ ชอบช่วยเหลือคนอื่น เวลาใครเดือดร้อนลำบากถ้าช่วยได้ก็จะทำทันที อย่างเช่นเร็วๆวันนี้ก็ได้มีการไปร่วมกับสภาสังคมสงเคราะห์นำเงินไปร่วมดูแลเด็กในสถานพินิจซึ่งมีเด็กอยู่ประมาณ 1,000 คน และที่สำคัญได้ยึดหลักความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณทำแค่นี้ก็สบายใจแล้ว ตอนเป็นลูกก็ทำหน้าที่ลูก ตอนเป็นเพื่อนก็ทำหน้าที่เพื่อน เหมือนเป็นแม่ก็ทำหน้าที่แม่ เป็นนายจ้างก็ทำหน้าที่นายจ้าง เป็นพลเมืองของประเทศชาติก็ทำหน้าที่พลเมืองที่ดี พี่อุ๊บอกว่าในฐานะแม่ที่เลี้ยงลูกถึง 4 คน และช่วยสามีทำงานหาเลี้ยงครอบครัวไปด้วยนั้น มีหลักการการเลี้ยงลูกคือต้องกตัญญูรู้คุณคนเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์ขยันประหยัดและอดทน สอนให้ทุกคนรู้จักหน้าที่ของตัวเอง การเลี้ยงลูกในตึกแถวคือการเลี้ยงลูกไปด้วยขายของไปด้วย เช้าแม่จะไปส่งที่โรงเรียนตกเย็นให้เขานั่งรถเมล์กลับมาเอง พอถึงบ้านเราจะให้เขาช่วยทำงานหางานง่ายๆที่ลูกพอทำได้อาทิเช่นพับกล่อง พอทำงานเสร็จถึงจะให้ไปเล่นกับเพื่อนบ้าน จะสอนให้อยู่ในกรอบ ซึ่งหลักการนี้ทำให้ลูกประสบความสำเร็จทุกคน ปัจจุบันลูกสาวคนโตได้ช่วยธุรกิจผลิตหลอดไฟฟ้า ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของครอบครัว ลูกสาวคนที่2มีธุรกิจหอพักและบ้านจัดสรรและกำลังสร้างสนามแบดมินตัน ส่วนน็อตลูกชายคนที่3เสียสละรับช่วงต่อดูแลกิจการทุกอย่างแทนพ่อ และโน้ตลูกชายคนเล็กทำธุรกิจเกี่ยวกับสายไฟ ไม่เพียงเท่านี้ยังเลี้ยงดูคนงาน แต่หากใครมีพฤติกรรมดีแต่ยากลำบาก อาทิเช่นมีลูกแต่ส่งเรียนไม่ได้ก็จะช่วยโดยการออกค่าเล่าเรียนให้จนจบปริญญาตรี หรือบางคนหากเรียนต่อได้อีกก็จะส่งให้เรียนไปเรื่อยๆ จนถึงวันนี้ก็นับได้ว่าหลายร้อยคนแล้วละค่ะ